สวัสดีค่ะ วันนี้หมอเมาก็จะมาเมาส์เกี่ยวกับเรื่องอาหารที่มีโปรตีนสูงอีก ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วเรามาลองคำนวณกันแล้วใช่ไหมว่าคนที่น้ำหนักเท่านี้ต้องการโปรตีนเท่านี้อะไรเงี้ย ผู้ป่วยมะเร็งหรือว่าผู้ป่วยฟอกไตเนี่ยนะคะ จะต้องการโปรตีนประมาณ 1.2 ถึง 2 กรัมต่อกิโลต่อวันเนาะ ทีนี้พอคำนวณออกมาเสร็จได้จำนวนมิลลิกรัมออกมา เอ้ย ได้จำนวนกรัมออกมาแล้วเนี่ยเนาะ เราก็จะมาดูว่า 1 กรัมของอาหารเนี่ยมีแปลงออกมาเป็นโปรตีนกี่กรัมนะ ซึ่งเราจะต้องมาเทียบในตารางอาหารนะว่าอาหารแต่ละชนิดเนี่ยมีโปรตีนกี่กรัม อย่างเช่นไข่1ฟองนะคะ ไข่1ฟองเนี่ยจะมีโปรตีนประมาณ 7-8 กรัม อันนี้นับรวมทั้งไข่ขาวแล้วก็ไข่แดงนะทุกคน นับรวมทั้งไข่ขาวไข่แดงนะ แต่ถ้านับเฉพาะไข่ขาวเนี่ยก็จะมีโปรตีนประมาณ 4 กรัมเท่านั้นเองนะคะ แล้วนม1กล่อง นม1กล่องก็จะมีโปรตีนประมาณ 7-8 กรัมต่อกล่องแค่นั้นเองนะ ไม่ได้เยอะนะ 7-8 กรัมนะ ดังนั้นถ้าสมมุติว่าคนไข้มะเร็งคำนวณออกมาแล้ว สมมุติน้ำหนัก 60 กิโล คูณด้วย 1.5 จะเท่ากับ 90 กรัมต่อวันใช่ไหม โปรตีน 90 กรัมต่อวัน ต้องกินไข่กี่ฟองคะ 90 กรัมกินไข่กี่ฟองก็เอา 7 ไปหาร 90 เป็นไงได้เท่าไหร่ 13 ฟองนะ ต้องกินไข่ทั้งหมดประมาณ 13 ฟองนะคะ ถ้าสมมุตินับไข่อย่างเดียวนะ แต่ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเรากินหลายอย่าง เราไม่ได้กินไข่อย่างเดียวถูกปะ เรากินเนื้อสัตว์ด้วย กินเนื้อไก่ด้วย เนื้อหมูด้วย หรือว่า กินนมด้วย อย่างเงี้ย เราก็หักออกไป สมมุติกินนม2กล่อง ได้โปรตีนทั้งหมด 7 คูณ 2 เป็น 14 14 กรัมใช่ไหม เราก็กินไข่เพิ่มอีกสัก 10 ฟอง อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะได้โปรตีนครบตามที่เราต้องการ อันนี้คือวิธีคำนวณอาหารเนาะ เดี๋ยวหมอเมาส์จะเอาตารางการเทียบว่าเนื้อสัตว์กี่ 100 กรัมหรือว่า 1 ขีดเนี่ยมีเป็นคิดเป็นโปรตีนกี่กรัมนะ เดี๋ยวหมอเมาส์จะทำเทียบให้ดูในคลิปนี้แหละ เดี๋ยวรอดูท้ายคลิปนะ ท้ายคลิปหมอเมาส์จะใส่ไว้ให้นะคะ